วิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมา กตเมธรรมากุศลายสมิงสมเยกามาวจรังกุศลังเจตังอุปันนังโหติโสมนัสสหคตังญาณสัมปยุตตะรูปารัมมณังวาสา รัมมณังวาโพธาคารัมมณัง ยังยัง ตัสมิงสมเยปัสโสโหติอวิเคโปโหติเยวาปนตัสมิงสมเยอัญเยปิอาทิปติยจักมุ
แนนฟังพระนะลูก
ปันตา อโรปิโนธัมมาอิเมธัมมากุศลา
หนูฟังพระนะ หนูก็สงบนะ
ปัญจขันธารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขาราขันโทวิญญาณขันโทตาปัจจโมรูปขันโทยังกินติโรปังอติตานาปัจจปัจจุปันนาอาสากังวะทยิตาวาโอดานิกังวาสุขุมังวาทินังวาปณิตังวายังทุเลวาจันติเกวาตเทกาจังอภิ
มัน มีเรื่องหนึ่งแต่อาจจะยังไม่เห็นภาพช่วยเปิดซากรถขึ้นมาก่อนฮะให้คุณผู้ชมดูซากรถเป็นเหตุการณ์ที่ปทุมธานีแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นรถคันหนึ่งเนี่ยนะฮะมันเป็นกระบะอีซูซุสีขาวบุบบูบี้ไปหมดเลยแต่ว่าเบื้องหลังของไอ้รถคันนี้ต้องบอกก่อนนะฮะ ถ้าพี่เป็นเจ้าของรถจะไปอธิบายก็พี่ต้องไปอธิบายกับตำรวจ คุณผู้ชมเชื่อไหมว่ารถคันนี้ไปพุ่งชนคนทำมาหากินซึ่งเป็นแม่ค้ากำลังล้างจานอยู่ชื่อว่าคุณธัญรักษ์ คุณผู้ชมรู้ไหมว่าคุณธัญรักษ์แกตายคาที่แล้วปรากฏว่าดูเผินๆเหมือนรถมันเสียหลัก คุณผู้ชมรู้ไหมว่าคนดีที่ต้องมาตายเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมฮะวันนี้ที่อมรินทร์ต้องไปตามเรื่องนี้ ชาวบ้านบอกอมรินทร์ตอนแรกบอกว่าพี่รู้ป่ะมันแข่งกันมาแล้วมันแข่งกันมา3คันพี่รู้หรือป่ะพอมันชนคนดีๆเขาตายอีก2คันเนี่ยนะพี่มันทิ้งเลยแล้วมันปล่อยไอ้คันเนี้ยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันไปไหนไม่รอดแค่รถมันคว่ำ มันก็เลยต้องจอดอยู่ตรงนั้นตอนแรกเรายังไม่เชื่อนะฮะเอ้ยสงสัยไม่จริงหรอกรถเขาอาจจะพลาดแล้วไปชนคนดีๆตายอยากเห็นวงจรปิดไหมฮะแล้วนี่เป็นเหตุการณ์ซึ่งคนดีๆไม่ควรมาตายด้วยเรื่องแบบนี้จริงๆดูวงจรปิดเลยฮะที่ต้องตามเรื่องนี้เปิดวงจรปิดขึ้นมาคุณผู้ชมจะเห็นว่ารถมันแข่งกันมา3คันรวด เห็นใช่ไหมฮะเพลย์ภาพซ้ำกลับมาอีกรอบหนึ่งฮะ
ค่ะ
ชาวบ้านบอกกับทางอมรินทร์ทีวีบอกว่าเส้นนี้เอาจริงมันจะมีแล้วเขาบอกว่า3คันน่าจะรู้จักกันแข่งกันมาแล้วนะฮะคุณผู้ชมเห็นควันดำใช่ไหม
แข่งกันมาแข่งกันมา
แล้วประเด็นเพใหม่ฮะ เพภาพซ้ำอีกรอบหนึ่งแล้วหยุดตอนที่มันปล่อยควันดำเดี๋ยวจะหาว่าเราพูดเกินจริง คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมและผมเปิดภาพนี้ให้ดูชัดๆ3คันนี้คันที่ชนเนี่ยมันมี1 2 3คันไหนมันไปชนคนที่เขาทำมาหากินเก๋
คันที่3ค่ะ
โอ้โห
ถ้าคุณผู้ชมเห็นจากมุมนี้คันที่3จะตามมาเป็นคันสุดท้ายปรากฏว่าคันแดงคันแรกกระบะคันที่2ที่เราชี้ให้เดี๋ยวจะมีวงจรปิดอีกมุมนึงที่จะเห็นว่าไปเลยค่ะ
ขอเพลกลับไปก่อนฮะเพลกลับไปเลยฮะเอามันแข็งขึ้นมาอีกรอบหนึ่งย้ำบ่อยๆ
ค่ะ
ให้ดูนะฮะแล้วคนดีตายนะฮะ
นี่ ค่ะ
คนทำมาหากินต้องมาจบชีวิตกับไอ้คนประเภทนี้ เปิดกล้องตัวถัดมาฮะ
ค่ะ
ค้างไอ้ภาพที่ชี้ลูกศรเอาไว้ เปิดตัวถัดมา ดูนะฮะ สะบัดแล้วนะฮะ แล้วผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างทางเป็นแม่ค้าขายของกำลังล้างจานอยู่ที่ปั๊มน้ำมันถนนซ่อมสร้างตำบลบ้านใหม่ชื่อว่าคุณธัญรักษ์
ค่ะ คุณธัญลักษณ์
คุณผู้ชมฮะต้องมาตายเพราะไอ้พวกรถแข่ง โดยเบื้องต้นผู้หญิงคนนี้นะครับอายุแค่35ปีคือวัยเขาเรียกวัยที่กำลังทำการทำงานคุณผู้ชมเชื่อไหมและหลังจากนั้นเนี่ยด้วยความเคารพจริงอะ กระบะคันนี้ตำรวจเขาทราบชื่อว่ามีประสานกับกุลฤทัยเป็นคู่รักตำรวจให้ข้อมูลเรามานะว่าเขาแข่งกันแล้วภาพจากเมื่อกี้วงจรปิดถ้าน้องไม่ได้แข่งน้องก็อธิบายกับครอบครัวคนตายเขาแล้วกันนะฮะเพราะอมรินทร์ได้ภาพน้องมา
เจ็บด้วย
วันนี้เป็นหลักฐานที่อมรินทร์ได้มาเดี๋ยวทีมงานโทษทีนะเปิดตอนที่ชนแล้วเปิดตอนที่ควันดำขึ้นมาเป็น2จอแล้วคุณผู้ชมดูอย่างนี้เรียกว่าแข่งไหม ไม่ได้จะขยี้หรอกนะแต่เรื่องแบบนี้เราสงสารคนดีๆฮะเห็นใช่ไหมฮะ แล้วเพื่อนข้างหน้าเปิดตูดไปเลย ขณะที่น้องที่ตายคุณผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีเราลงไปพื้นที่ที่เกิดเหตุโดยวันนี้เองเนี่ยทางทีมข่าวนอกจากเราจะได้ภาพวงจรปิดเราได้ไปเจอกับเจ้าของร้านยางรถยนต์ชื่อว่าคุณสุรศักดิ์ซึ่งอยู่ใกล้เคียงกับจุดที่เกิดเหตุบอกว่าตอนนั้นได้ยินเสียงดังตุ้มหลังจากนั้นก็เห็นรถกระบะแต่งซิ่งฟาดกับเสาไฟ ที่สำคัญก็คือแม่ค้าขายข้าวแกงกำลังมาล้างจานอยู่เด็กปั๊มตะโกนว่าตายแล้วตายแล้ววิ่งไปดูก็พบว่าทางด้านของคนตายเสียชีวิตคาที่ก็คือคุณธัญรักษ์
ธัญลักษณ์
จนกระทั่งเด็กปั๊มบอกพี่สงสัยมันแข่งกันมาพอเปิดวงจรปิดคุณผู้ชมดูสภาพดิฮะ ตีคู่ขนานกันมาแบบชนิดควันดำขโมงลองฟังเสียงทางด้านคุณสุรศักดิ์หน่อยครับ
มันเหมือนจะแบบว่ามันน่าจะเป็นแบบวิ่งแข่งกันมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะวัยรุ่นวัยรุ่นครับผม แล้วก็มันก็ได้ยินแต่โครมเลยครับชนเสาไฟฟ้า สนั่นแบบดังตุ้มเลยครับ ผมได้ยินแต่เสียงมันเหมือนรถมันเบรกลากล้อมาครับแต่มันไปชน โอ้โหถนนเส้นนี้มันวิ่งเร็วมากครับพี่แล้วกลางคืนมีแต่10 ล้อด้วยครับเส้นนี้ คนขับไม่เห็นนะครับเห็นน่าจะเอาขึ้นรถปอตึงไปแล้วมั้งครับเพราะว่าเขาบาดเจ็บอยู่น่าจะหัวแตกอะไรสักอย่างครับ น่าจะไม่รู้เหมือนกันเห็นมีผู้ชาย น่าจะ2 คนหรือ3 คน
ครับและนี่ก็คือทางด้านของน้องธัญลักษณ์ขอดูสถานที่เกิดเหตุหน่อยนะฮะวันนี้ตอนที่ทีมข่าวเราลงไปที่ปั๊มน้ำมันคุณผู้ชมครับปรากฏว่าจะเห็นไอ้พวกเสาป้ายบอกราคาน้ำมันน่ะยังพังย่อยยับอย่างนี้เลยเนี่ยนะฮะแล้วถ้าดูเทียบกับทางด้านวงจรปิดก็คงจะชัดเจนฟาดอย่างแรงเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมครับวันนี้เก๋เราได้เจอกับครอบครัวของคนทำมาหากินก็คือน้องธัญรักษ์ใครเอ่ย
ค่ะ ค่ะ คุณสมพงษ์สามีผู้เสียชีวิตคุณธัญลักษณ์ค่ะและลูกสาววัย8 ขวบ
โอ้ตายละ
คนที่เห็นเหตุการณ์เล่าแบบนี้ว่าจริงๆแล้วแม่กับลูกสาวอยู่ด้วยกันนะจังหวะนั้นนะ
เออเหรอ
แล้วปรากฏว่าเหมือนกับเขาบอกให้เด็กเข้าไปข้างในแล้วเด็กถึงได้วิ่งไปบอกคนข้างในว่าแม่ถูกรถชน้
โอ ย
ทุกคนให้สัมภาษณ์นะคะด้วยความเศร้าโศกมากคุณสมพงษ์บอกวันนั้นเนี่ยตัวเองทำงานส่วนเมียคุณธัญลักษณ์กับลูกสาวขายข้าวแกงที่ปั๊มน้ำมันจู่ๆลูกสาววัย8 ขวบโทรศัพท์มาบอกว่าแม่โดนรถเฉี่ยวแต่น้ำเสียงของลูกตกใจมากก็เลยทำให้ตัวคุณสมพงษ์รีบไปหาปรากฏว่าเมียค่ะเสียชีวิตคาที่ตัวเองคิดว่าตอนแรกรับโทรศัพท์ไม่ได้เป็นอะไรมากแน่ๆแต่พอไปถึงเห็นเจ้าหน้าที่กันพื้นที่ไม่ได้เห็นแม้กระทั่งหน้าเมียเพราะกู้ภัยเอาเมียห่อผ้าสีขาวไว้เรียบร้อยแล้ว
โอ้ คุณผู้ชมฮะวันนี้สามีพูดว่าไงมาผมขอเอาเรื่องถึงที่สุดได้ไหมเพราะตอนแรกเขาไม่บอกเลยนะว่าเขาซิ่งกันมา
ค่ะ อืม
จนวันนี้เราได้หลักฐานมาคุณผู้ชมฮะแล้วดูเด็ก8 ขวบต้องกำพร้าแม่
อืม
สามีต้องจากกับคนรักเพราะความไม่รับผิดชอบของไอ้พวกนี้แหละฮะ
มันก็ไม่ใช่ที่มาขับรถอะไรกันขนาดนี้นะ ถ้าคุณอยากแข่งกันจริงๆ สนามของห้าก็มีคุณทำไมไม่ไปลงแข่งกันล่ะ สนามแข่งเขาก็มีชลบุรีเขาก็มีทำไมคุณอยากแข่งคุณก็ไปแข่งกันที่นู่นก็ได้แต่ทำไมคุณจะต้องมาแข่งบนท้องถนนแบบนี้ มันไม่ใช่ที่สำหรับเอาไว้แข่งรถหรอก แล้วมันเกิดเหตุขึ้นมาแบบเนี้ย มันไม่มีใครรับได้หรอกครับกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ใช่เขาต้องดูลูกดูแลลูกต้องสองคน ถ้าขาดแม่ไปคนหนึ่ง เขาไม่สูญเสียเขา คงไม่รู้หรอกมั้งครับเป็นยังไง คนสูญเสียมัน รับไม่ได้จริงๆครับ ก็ต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุด ก็ตามคดีก็ต้องตามเรื่องให้ถึงที่สุดก็เอาให้ถึงที่สุดจริงๆครับเพราะว่า จากเหตุการณ์ที่เห็นแล้วมัน ไม่ใช่ที่ที่ขับต้องขับรถแบบขนาดนั้น มันไม่ใช่ที่แข่งรถเลย
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะและดูนะฮะคนทำมาหากินต้องมาตายลูกเขาต้องกำพร้าแม่ในวัยแค่35 ปีเองสำหรับคนตาย อ่ะ เพราะฉะนั้นตำรวจเองก็ได้ควบคุมตัวนะฮะสองผัวเมียที่ซิ่งรถบนถนนอ่ะขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะและนี่น่าจะเป็นหลักฐานมัดได้ในชั้นศาล